สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่ในรายการ RedRide อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็จะพาท่านผู้ชมนะครับ ไปลื่นน้ำลายลื่นสาระกันในเครื่องรหัส L15 B7 ของทาง Honda นะครับ เครื่องรหัสนี้นะครับ ที่ผมบอกว่าลื่นน้ำลายเนี่ยเพราะอะไรนะครับ เพราะมีคนพูดถึงมากนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูรายละเอียดกันนะครับ ว่าเครื่องตัวนี้เนี่ยมันเป็นยังไงอยู่ใน body ไหนบ้างนะครับ ในคลิปนี้นะครับผมจะพูดแค่ถึงในประเทศไทยนะครับ ว่ามีรถตัวไหนบ้างนะครับ ที่ใส่เครื่องตัวนี้อยู่แล้วกันนะครับ จุดประสงค์หลักๆของ L15B7 นะครับที่ทาง Honda ทำขึ้นมานะครับ เพื่อต้องการจะ downsizing เครื่องยนต์นะครับ จากเครื่อง 2,000 เป็นเครื่อง 1,500 เทอร์โบนะครับ แต่มีแรงม้าที่มากขึ้นหรือเท่าเดิมนะครับ ในแต่ละภูมิภาคไม่เท่ากันนะครับ แต่ทีนี้นะครับจะทำยังไงให้รถวิ่งได้แรงขึ้นนะครับ แรงกว่าเครื่อง 2,000 นะครับ เครื่อง 1,500 เทอร์โบเนี่ยต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าแรงกว่าเครื่อง 2,000 NA นะครับ โอเคครับ หลังที่เราเข้าใจแล้วนะครับ เราก็จะมาพูดถึง body ที่ใส่อยู่นะครับ body แรกนะครับ L15B7 ก็ใส่อยู่ใน Civic FC แล้วก็ FK ในบ้านเรานะครับ ก็เริ่มขายตั้งแต่ประมาณปี 2017 นะครับ แรงม้าที่เขาให้มาก็อยู่ที่ 173 แรงม้าที่ 6,000 รอบนะครับ แล้วก็ได้แรงบิดมาที่ 220 นิวตันเมตร ที่ 1,700 รอบจนถึง 5,500 รอบต่อนาทีนะครับ เติมน้ำมันรองรับสูงสุดแค่ E20 นะครับ ตัวต่อมานะครับก็จะเป็น accord นะครับ accord จะออกมาก่อนCivic FE นะครับ accord ตัว 1.5 turbo เนี่ยก็จะใช้เครื่อง L15 B7 เหมือนกันครับ แต่จะเป็นแรงม้า 190 แรงม้านะครับ แล้วก็5ที่ 5,500 รอบต่อนาทีนะครับ แรงบิดที่ 243 นิวตันเมตรนะครับ ที่ 1,500 รอบจนถึง 5,500 รอบต่อนาทีนะครับ เติมมันสูงสุดได้ที่น้ำมัน E85 นะครับ ทีนี้หลายๆคนอาจจะสงสัยก่อนนะครับ ว่าทำไมแรงม้ามันไม่เท่ากันล่ะ ทั้งที่มันเป็นเครื่องตัวเดียวกันนะครับ ก็ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าเจ้า Civic FC แล้วก็ FK เนี่ย มันไม่ใช่ระบบ VTEC Turbo จริง ๆ นะครับ มันจะเป็นแค่ระบบ VTC นะครับ ส่วนใน Accord เนี่ยจะเป็นระบบ VTEC ฝั่งไอเสียจริง ๆ นะครับ จึงทำให้แรงม้าของ Accord เนี่ยมากกว่า Civic FC แล้วก็ FK นะครับ รายละเอียดอื่น ๆ เนี่ย เราจะต้องลงไปดูถึงเรื่อง boost แล้วก็ตัวเทอร์โบอีกนะครับ ว่าปรับแต่งมากน้อยแค่ไหนนะครับ อันนี้ผมก็ไม่รู้จริง ๆ นะครับ แต่เท่าที่รู้มาเนี่ย boost ของ Civic บ้านเราเนี่ย ก็ไม่เท่าของฝั่งยุโรปแล้วก็อเมริกานะครับ ต่างกันอยู่นิดหน่อยครับ บ้านเราเนี่ยจะได้ boost ประมาณ 1 บาร์นะครับ ส่วนแถวนั้นเขาจะได้ประมาณ 1.1 ประมาณนั้นนะครับ ส่วนเจ้า Civic FE แล้วก็ FL นะครับ FE เนี่ยตอนนี้ขายอยู่ในบ้านเรานะครับ เป็นรุ่นปัจจุบันกำลังทำตลาดอยู่เลยนะครับ ส่วน FL เนี่ยจะเป็นแฮชแบ็กนะครับ แต่ว่าบ้านเราไม่ได้นำมาขายนะครับ จะมีในญี่ปุ่นแล้วก็ตลาดยุโรปอะไรพวกนั้นนะครับ แรงม้าที่ได้เนี่ยก็จะเป็น 178 ตัวนะครับที่ 5,700 รอบ ส่วนแรงบิดจะได้เป็น 240 นิวตันนะครับที่ 1,700 รอบจนถึง 4,500 รอบต่อนาทีนะครับ น้ำมันสูงสุดที่เติมได้จะเป็น E85 แล้วนะครับ เจ้า Civic FE เนี่ยที่ขายอยู่ในบ้านเราตัวปัจจุบันนะครับ ถ้าพูดก็พูดนะครับ จะทำแรงม้าได้มากกว่า FC แล้วก็ FK นะครับ เพราะว่าเป็น VTEC จริงๆนะครับ ไม่ใช่แค่ VTC นะครับ จะมี VTEC ฝั่งไอเสียนะครับ จึงจะทำแรงม้าได้มากกว่านะครับ ทีนี้มาถึงการ modify ของรถทุกรุ่นนะครับ ที่เป็น L15B7 ที่พูดมานะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยผมได้ขับรถเพื่อนผมนะครับ ที่มีแค่กอง 1 ชุดนะครับ เป็นกองเปลือยนะครับ ผมจะไม่บอกยี่ห้อทั้งสิ้นเลยนะครับ เพราะผมไม่ได้เสียกับยี่ห้อของที่ใส่นะครับ แล้วก็เป็นท่อเสียแบรนด์ไทยนะครับ ย้ำว่าแบรนด์ไทยทั้งเส้น1เส้นนะครับ แรงม้าที่ได้ออกมาจูนในน้ำมัน E20 นะครับ รถเพื่อนผมเป็น Civic FC ปี 2017 นะครับ ก็ได้ออกมาประมาณ 236 แรงม้าที่ล้อนะครับ ซึ่งก็เป็นแรงม้าที่มากกว่าเดิมเยอะนะครับ จาก ที่ล้อนะครับ ถ้าเกิดคุณนำไปจูน E85 เนี่ยก็รับรองได้เลยนะครับว่าไม่ต่ำกว่า 250 ตัวนะครับ นี่เป็นเหตุผลนะครับที่เจ้า Civic FC FK นะครับเป็นที่นิยมมากนะครับในบรรดาวัยรุ่นนำไปซิ่งนะครับ เพราะว่ามันทำง่ายนะครับ ส่วนสเต็ป 300 ม้าเนี่ย อันนี้ผมก็ต้องขอพูดถึงหน่อยนะครับ ที่เขาชอบพูดกันว่า 300 บวกครับ ไม่ว่าจะเป็น 300 ม้า 320 หรือ 340 กว่าๆนะครับ ที่ผมเคยเห็น พวกนั้นนะครับจะต้องทำไส้ในภายในเครื่องนะครับ เปลี่ยนอินเตอร์นะครับ แล้วก็ต้องใส่ออยเกียร์นะครับ ซึ่งค่าใช้จ่ายทั้งหมดเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับแต่ละอู่นะครับ ว่าใช้ของแบรนด์ไหนบ้าง แล้วก็ใช้อะไรบ้างมากน้อยแค่ไหนนะครับ อันนี้ผมไม่สามารถระบุให้ชัดเจนได้นะครับ แต่ผมว่าก็ต้องเตรียมไว้เลยละครับ 200,000 นะครับ ถ้าจะทำจากรถเดิมไปเป็น 300 ม้านะครับ ไม่น่าต่ำกว่านี้นะ ทีนี้เราจะมาพูดถึงตัว Civic FE นะครับ Civic FE เนี่ยออกมาจากโรงงานนะครับ ท่อเดิมกองเดิมนะครับ ไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยนะ เอาไปจูนน้ำมัน E85 นะครับ ม้าทำได้ถึง 290 ตัวนะครับ แต่ว่าม้านั้นคงเอามาใช้งานบนถนนจริงไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันอาจจะมีปัญหาในภายภาคหน้านะครับ การที่ทำม้าได้ถึง 290 ตัวก็แปลว่าถ้าทำสเต็ป 300 ม้านะครับ จากเบสเครื่อง Civic FE เนี่ยก็ทำได้ไม่ยากนะครับ ส่วนระบบเกียร์เนี่ยที่ใช้กับรถพวกนี้ทั้งหมดเลยนะ ที่ผมพูดไป 3 รุ่น ก็จะเป็นเกียร์ CVT นะ ซึ่งมันก็มีความทนทานได้ถึงระดับ 300 ม้านะครับ ไม่ได้จะพังเลยทันทีในการ ที่จะขับไปแล้วก็พังเลยนะครับ พอทำ300 ม้าเสร็จซัดหนึ่งรอบพังเลยไม่ใช่นะครับ มันก็ยังสามารถใช้ได้อยู่นะครับสำหรับเกียร์ CVT เดิมนะครับ ก็เป็นอะไรที่ดีมากนะครับ ในการที่ขับรถเกียร์ออโต้นะครับ แล้วก็มี ม้าอยู่ที่ล้อแบบ 200 กว่าตัวนะครับ ไม่ต่ำกว่า 230 ตัวนะครับ ก็ผมบอกได้เลยว่า คุณจูนแค่ E20 นะครับ ถ้าคุณไม่ได้บ้าพลังข้างแรงม้ามากนะครับ คุณก็ขับสนุกแล้วนะครับ top speed ก็ 230 บวกนะครับ ที่หน้าไมล์รถนะ ไม่ใช่ที่ GPS นะ ยังไงก็สบายๆครับ รับรองได้ว่าวิ่งนี่ไม่อายใครนะครับ ก็วันนี้รายการ RedRide ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ใครมีคำถามนะครับ อยากจะให้ผมตอบนะ ก็ทิ้งไว้ด้านล่างนะครับ อันไหนผมตอบได้ผมจะตอบนะครับ อันไหนตอบไม่ได้จะไปหาข้อมูลมาให้นะครับ แต่ถ้าไม่มีจริงๆก็ไม่รู้นะครับ ไปถามผู้รู้คนอื่นนะครับ วันนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ